สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง BWR Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนะคะ หนูชื่อเบียร์นะคะ อายุ 14 และก็ช่องของเราเนี่ยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือเล่นเกม หรือทำอย่างอื่นนะคะ ก็ระหว่างที่ทำคลิปนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำคริป walk กันก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีกล้องมีไมค์นะคะ ขอใช้แบบโทรศัพท์ไปก่อนเนาะ ถ้ามันดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็ฝากช่อง YouTube ของหนูด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 1 ทุ่ม 38 39 40 50 60 70 หยอกนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มเกือบ 40 นะคะ ตอนนี้ก็จะนั่งเล่นไปก่อนนะคะ ไม่ค่อยจะทำอะไรนะคะ การบ้านก็ไม่ทำนะคะ เป็นเด็กที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลยนะ <laughs> หยอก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 เดี๋ยวเราจะนอนตอนไหนเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ถ้าออกไปไหนก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าออกจากบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาทำการบ้านนะคะ แต่น่าจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ทำก็เดี๋ยวขอทำการบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนอน แล้วก็เราจะถ่ายต่อไปถึงพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาเจอกันนะครับ
ตอนนี้นะคะก็เวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ เราก็จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่นสักพักนะคะ นอนเล่นโทรศัพท์สักพักนะคะ ก็จะนอนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้านะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมง ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะโอ้ยเมื่อคืนก็นอนตี 1 เอาละค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวจะไปแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีนึง ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมานั่งทำการบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำ เพราะเมื่อวานก็ทำนู่นนี่นั่นเสร็จหมดแล้ว ทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วเมื่อวานเนี่ย ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรถวิ่งไปมานะคะ เพราะว่ามันเป็นตอนเช้า แล้วก็ไปนั่งทำการบ้าน ระหว่างรอผมแห้งนะคะ ก็เดี๋ยวนั่งเขียนการบ้านไปก่อน เดี๋ยวพอผมแห้งเดี๋ยวเราจะมามัดผมถ้าว่ามันบังหน้า เดี๋ยวทำการบ้านสักพักเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินข้าวนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะตั้งแต่ตื่นมานะคะ เดี๋ยว เรา เจอกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะไปหา ซื้อน้ำซื้ออะไรมากินด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ หลังบ้านนะคะ ก็ดูฟ้าดิ ดูสิ ฟ้ามืดครึ้มเลย ทุกคนดูน้องแมว เมื่อกี้มันเกาะขา เนี่ย มันมีหลายตัวนะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ น้องแมวบอกอย่ามาย่องกะก็ อย่ามาย่องอย่ามาย่อง ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะคะ ให้น้องแมวมันนอนเล่นคนเดียวแบบนี้แหละ พูดดังไม่ได้นะคะ กินขนมปัง ขนมปังนี่ก็ใส่ชีสด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่มอสซาเรลล่าชีสอะ เขาไม่ได้จ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทานเสร็จนะคะ ทุกคนไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว งั้น ขอแบบเล่นเกมก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยวจะ ถ่ายตอนเล่นเกมให้ดูนะคะ ก็จะเล่นกากๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นวอร์มก่อนนะคะ เราจะไปเล่นโหมดทั่วไป
รหัสก็ไม่ได้โหดนะคะ เดี๋ยว ตอนที่แบบถ่ายเกี่ยวกับเกม Free Fire เดี๋ยวจะมา เปิดให้ดูนะคะว่ารหัสเนี้ยมีอะไรบ้าง คือมันไม่ได้โหดนะ แล้วคนเล่นก็ไม่โหดด้วยเพราะว่าเล่นไม่เป็นอ่ะเล่นไม่เป็นไม่ค่อยเล่นอ่ะไม่ค่อยเล่นนะคะน้องๆ ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงเกมมั้งเนี่ยมันแหลกมากเลยอะไอ้ช้า เฮ้ยใครทักมา เพื่อนทักมา สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอไปหาที่หลบก่อนนะว่าเดี๋ยวตอบแชทเพื่อนก่อนทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะเพราะว่าปรับแบบอันเนี้ยปรับแบบเสียงแบบพูดอะ หรือเราจะตายก่อนวะเราแบบยืนหลบคนอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นแค่นี้เราจะตายก่อนหรือเปล่า กลัวตายอะเดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวมาเจอนะคะ ระหว่างเราเพื่อนตอบแชทแล้วก็ผ่านไปด้วยแล้วก็แบบเราต้องถ่ายคลิปอะแล้วเพื่อนทักมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าเพื่อนอาจจะทักมาก็ลืมปิดการแจ้งเตือน ก็เรียบร้อยนะคะคุยเพื่อนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเล่นเกมกันต่อเลย ไม่มีคนอะหมดต่อไปไม่มีคนอะ เราต้องแบบไปบุกเลยปะไปบุกแล้วก็แบบโดนยิงตายประมาณเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าทำลงช่องมีใครดูบ้างเศร้าเลยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ มีกระทักกันมาเยอะแยะ ทักมาแบบนี้ไม่ปิดหน้าให้แล้วนะ หรือผิดเองนะ ผิดเองที่แบบว่า ไม่ปิดการแจ้งเตือนก่อนถ่ายคลิป ก็มันลืมอะ เล่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่รู้ดิมันไม่ค่อยเล่นเกมอะ ความรักได้กูได้ฉัน ไปเราไปหาบูคนกันเลย ทุกคนมีเพลงอะไรมาร้องให้ฟังด้วย เดี๋ยวเราตั้งสติกัน โอ้น้องไม่ยังสูยังบ่มีไผ อันอายฮัก เอ้ยร้องไม่เป็นอะเขินอะพูดเขาไปเถอะอันอายฮักกะให้อีพ่ออีแม่มาขอ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมันไม่เพราะไงก็เลยแบบเขาเป็นพูดกันละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท้อ โสดปานนี้ยังบ่มีไผมาจีบแม่ ไปแล้วตัดไปตอนที่มีคนก็แล้วกันเดี๋ยวฟาร์มของก่อน ทุกคนคนมันอยู่ไหนกันหมดอะ ไว้พูดถึงกันมาเลยแม่ เราจะตายแล้วเนี่ยเล่นกากาเนี่ยนี่เข้าไปบูเลยไหมไอวอลก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ อะไรอะ หรือว่าเรายิงบอทวะ นี่แต่บอทดูเราเหรอใช่เหรอ มันฟุกนะคะทุกคนเราไม่ได้เล่นโหดหรอกเราเล่นกากๆนะคะ เราวันนี้เรามาโชว์กากดิพอเราเล่นกากเราไม่ได้มาโชว์โหด เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนปืนอันนี้โหดกว่าดี อ่ะกดตรงไหนวะ อุ๊ย โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พอแค่นี้กันก่อน ฝากช่อง BWL Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมแบบ นั่นนะคะไม่รู้จะพูดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะลงคลิปละเพราะคลิปน่าจะยาวพอสมควรละ บ๊ายบายค่ะ